วันนี้เราจะทำต้มยำกระดูกอ่อนนะคะทุกคนเราไปเก็บผักข้างบ้านมามีใบมะกรูดมีใบหม่อนนะคะแล้วก็อันนี้คือพระเอกของต้มยำนี้เลยนะคะก็คือตะลิงปิงข้างบ้านนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะแล้วก็ ข่าตะไคร้ก็อันนี้ก็คือปลูกที่บ้านเหมือนกันส่วนอันนี้ก็คือเป็นเห็ดรวมนะคะที่เราจะใส่ไปในต้มยำเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ตั้งน้ำแล้วก็เอาข่าตะไคร้ลงไปเลยนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เราเอาหมูลงไปเคี่ยวเลยนะคะ เราหั่นตะลิงปิงรอใส่ต้มยำนะคะ ตัดหัวท้ายนะคะแล้วก็ผ่าครึ่งก็พอค่ะ หมูเราเริ่มเดือดแล้วนะคะแล้วก็เริ่มเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปได้นะคะ ส่วนพริกสดเดี๋ยวเราก็ใส่ตอนท้ายๆเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปหน่อยนะคะ เราจะปรุงสดในจานอีกทีนะคะโดยการบีบมะนาวเพิ่มลงไปแล้วก็ถ้าเกิดรสเค็มไม่พอก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะแต่ว่าในหม้อเราจะไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวตะลิงปิงลงไปนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวอีกสักพักนะคะ กระดูกหมูเปื่อยแล้วนะคะทุกคน ใส่เห็ดลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบหม่อนลงไปนะคะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยตะลิงปิงนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ทุบพอบุบๆพอนะคะ ส่วนใครชอบเผ็ดชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ค่อยปรุงเพิ่มในจานเอานะคะ ในหม้อเราจะไม่ปรุงเยอะนะคะ ส่วนมะนาวเราจะใส่ทีหลังตอนที่อยู่ในจานนะคะ เพราะว่าเราได้ความเปรี้ยวจากตะลิงปลิงแล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูดตามนิดหน่อยค่ะ ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานเลยนะคะ น่ากินมากๆค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ถ้าได้มะนาวสดมาแล้วนะคะ เราปรุงเพิ่มในถ้วยเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ว่ารสชาติเปรี้ยวเค็มหวานยังไงนะคะ แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ